คลิปนี้นะครับจะเป็นการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติแบบใช้ตาราง ที่น้องๆสามารถเขียนตารางนี้ได้ง่ายๆในห้องสอบครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ หยิบปากกาขึ้นมา ตีตารางขนาด3คูณ3ก่อน3คูณ3อันนี้พี่ตีไว้แล้วนะ ทางด้านซ้ายใส่ sin cos tan sin cos tan ข้างบนใส่ 30 45 60 อันนี้เป็นองศานะองศา องศา องศา เมื่อตีตารางเสร็จแล้วเราก็มาใส่เลขกันเลย ดูนะดูนะ ตรงนี้ใส่ 1 2 3 root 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 ส่วน 2 ส่วน 2 ส่วน 2เป็นไง ยังไม่ทันทำอะไรเลย sin ได้แล้ว 3 ค่า ต่อไปเรามาดูค่า cos กัน ค่า cos จะยากกว่านิดนึงนะ ตรงนี้ cos 30 องศา เราจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันมีค่าเท่ากับ sin 60 องศา ดังนั้นเราเอาค่าตรงนี้มาใช้ได้เลย cos 30 องศาเท่ากับ sin 60 องศาคือ root 3ส่วน2เราข้ามมาดูตรงนี้ก่อน cos 60 องศา เราก็รู้เหมือนกันนะว่ามันมีค่าเท่ากับ sin 30 องศา เอาค่าตรงนี้มาใช้ได้เลย cos 60 องศา มีค่าเท่ากับ root 1ส่วน2หรือเท่ากับ1ส่วน2เรากลับมาดูตรงนี้บ้าง cos 45 องศา เราก็รู้เหมือนกันว่ามันมีค่าเท่ากับ sin 45 องศา ดังนั้นเราเอาตัวนี้มาใช้ได้เลย cos 45 องศาเท่ากับ root 2ส่วน2 cos เสร็จแล้ว 3 อัน ต่อไปเรามาดู tan กันบ้าง tan นี้จะง่ายกว่า เรารู้อยู่แล้วว่า tan คือ sin ส่วน cos ดังนั้นเราเขียนกันได้เลยมาดู tan 30 องศา เท่ากับ sin ส่วน cos เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย sin ส่วน cos เท่ากับ 1 ส่วน root 3 tan 45นี่ค่าเท่ากันนะเลยเป็น 1 tan 60 sin ส่วน cos เท่ากับ root 3โอเค เสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหม น้องๆ ลองนำวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ